กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผม KGS RANCH พลศรีฟาร์ม ลูกของวินเชสเตอร์แมกนัมในไทยมีตัวไหนบ้าง ไปรับชมกันเลย พ่อของวินเชสเตอร์แมกนัมคือ เอช เค Passport บี เจ็ด สอง สี่ สาม สอง สาม เอช เค Passport เกิดวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นี่คือวินเชสเตอร์ เก้าเก้าทับสาม ลูกของ เอช เค Passport วินเชสเตอร์แมกนัม เก้าเก้าทับสาม เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก พ่อของเขาคือ เอช เค Passport แม่ของเขาคือ อาร์ เอ็ม Miss Magnum Molly วินเชสเตอร์แมกนัมบรรพบุรุษของเขาคือวัวเทา ซึ่งมาจากยายของเขาคือ วี แปด สี่ สอง สามทับสี่ ทำให้สายนี้มีจุดเด่นด้านโครงสร้างและกล้ามเนื้อ ลูกของวินเชสเตอร์แมกนัม เก้าเก้าเก้าทับสาม ในไทยมีตัวไหนบ้าง เราไปรับชมกันเลย จอห์นนี่ ศูนย์สามเจ็ด แม่คือ เอส เค หกเจ็ดสาม สังกัด ที เจ เก้า ฟาร์ม ต่อมากาเลต สี่หนึ่งสองทับหนึ่ง แม่คือมิส สาม เอส เจ็ดแปดแปด สังกัด วาย แซด สันติฟาร์ม ต่อมาเจ้าเบนเทน อาร์ อาร์ สองศูนย์หนึ่ง แม่คือ อาร์ อาร์ เก้าสามสอง สังกัดอิสระฟาร์ม ทินเดเลต เก้าเก้าเก้าทับเจ็ด แม่ของเขาคือมิส เจ เจ หนึ่งหนึ่งสาม สังกัด วี ดี ฟาร์ม ต่อมา เอส เค ห้าแปดสาม แม่ของเขาคือ เอส เค ห้าเจ็ดสอง สังกัดมงคลฟาร์ม ตัวถัดมา วาย แซด สองหนึ่งห้า แม่คือ พาราเรล สามสองศูนย์ สังกัดโชคนฤมิตฟาร์ม ตัวต่อมา วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก แม่คืออเมริกา สองสี่สาม สังกัดโชคนฤมิตฟาร์ม และตัวสุดท้าย มาทาดอร์ ที พี ห้าสองแปด แม่ของเขา เอ็น พี ศูนย์สอง สังกัดวิไลฟาร์ม อันนี้ขอฝากติดตามพลศรีฟาร์ม KGS RANCH ในทุกๆ อี พี ต่อไปด้วยครับ